สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องขุนศึกนะครับผม สังเกตดูน้องขุนศึกเป็นไงบ้างครับ ทุกคนสังเกตดูนะครับ ดูครับ อันนี้แหละที่เรียกคำว่าช้างไม่สบายนะครับ สังเกตที่งวงตกพื้นหูไม่สะบัดนะครับ หางไม่แกว่งนะครับ ขุนศึกเราไม่สบายอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ดูเงาหงอยนะครับ ดู ซึมๆนะครับ นี่ดูครับ อันนี้แหละช้างไม่สบายนะครับ คุณบานเราอยู่บนบนกระท่อมข้างบนนี่แหละนะครับ ผม คุณบานน่าจะพา คุณศึกเราไปหาหมอแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ขุนศึกเราเป็นประจำนะครับ อ้าว อันนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเป็นอะไรครับ คืออาการถ่ายท้องครับ ท้องเสีย ขุนศึกเราท้องเสียอีกแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ อ่าขุนศึกไม่สบายแล้วลูกหืม ขุนศึกไม่สบาย ดูครับ เด็กน้อยของเราไม่สบายครับ ผม น่าสงสารมากนะครับ เวลาช้างไม่สบายนี่แหละครับผม ขุนศึกนี่ปางเรานี่จะมีอยู่ขุนศึกกับแม่เขานะครับ แล้วก็มีแม่พรทิพย์นะครับ ที่ชอบถ่ายท้องนะครับ บ่อย กว่าช้างเชือกอื่นเลยนะครับ คือ ถ่ายท้องท้องเสียตลอดเลยครับ กินอะไรที่เข้าไปไม่ ผิดปกติกับท้องเขานิดหน่อยๆก็มีอาการเลยนะครับ ผม ดูดิขุนศึกเรานะครับ คือไม่กินหญ้าเลยนะวันนี้ ดูดิครับ โอ้โหนะขุนศึกเรา เหงาหงอยเลยครับวันนี้ นี่แหละอาการถ่ายท้องนะครับ คือท้องเสีย ตั้งแต่เช้าเลยเมื่อวานนะครับ มีอาการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อาการเมื่อวานก็ยัง ดีอยู่นะครับ คือ ยังกินหญ้านิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่า ไม่สบายท้องเขาเลยนะครับ ก็ยัง กินหญ้าไม่ค่อยได้นะครับ ผมนี่ ดูครับงวงตกนะ คือจะนิ่งๆนะครับ ดู นี่ เห็นไก่ก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับ ปกติจะเห็นไก่แล้วไล่ไล่ไก่เป็นว่าเล่นเลยนะขุนศึกเรา อ่ะ โอ้นะครับดูนะขุนศึกเรานะครับ โอเคเราก็มาทักทายดูอาการขุนศึกแล้วนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ เป็นอาการบ่อยมากนะครับขุนศึกเรานะครับ สาเหตุนี่ก็คืออาหารการกินนะครับ อาจจะกิน อ้อยเยอะสับปะรดเยอะหรือกินกล้วยเยอะก็เนี่ยบางทีบางเชือกก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงนะครับ กินหญ้าอ่อนบ้างกิน ดินอะไรนะครับดินโป่งดินอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ ผม ทำให้เกิดการถ่ายท้องนะครับ นี่ฮะขุนศึกเรานะครับโอเควันนี้เราก็จะพาไปทักทายคุณออสด้วยนะอันนี้เป็นหญ้านี่ ที่ป่าของเรานะไผ่ออสอยู่ข้างบนนะครับผม นี่ช่วงนี้เราก็ ไม่ไม่นำออสออกมานะครับ เราก็ยัง ดูก็หน่อยก็ยังไม่ถึงกับ พาเขาเดินเล่นนะครับ แล้วมาเจอเพื่อนยังนะครับก็ ถ้าอยู่กับที่นะครับผมนี่ นี่นะฮะ แล้วไงออสแล้วไงลูก โอ้โห เป็นไรเนี่ยฮะ ฮะเป็นไรวันนี้ หิวนะครับดูดิครับเอาโยนยาให้เขาหน่อยนะ โอ้โหมึงนี่เล่นดูดิออสเอ้ย ดูเขาเล่นดิ แทงน้ำดิ นี่ ดีไม่กลิ้งไปไกลนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็ ช่วงนี้พยายามลด อาหารการกินลงบ้างนะครับก็ไม่ให้กิน เยอะสักเท่าไหร่คือจำนวนหญ้าที่เราให้เนี่ยก็อาจจะน้อยลง นะครับจากยี่สิบมัดก็จะเหลือประมาณสิบ สิบห้ามัดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ให้เขาลดหุ่นจนมากเกินไปนะครับก็พอที่เขาจะมีสติกลับมานะครับผมคือ คล้ายๆอยากจะตกมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การตกมันคือร่างกายสมบูรณ์นะครับผมถ้าเรา ร่างกายไม่สมบูรณ์เราก็ ช้างเขาไม่ตกมันนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผมก็ยังดูหล่อดูเหลาเหมือนเดิมนะฮะ ให้อีกมัดหนึ่งนะ สองมัดแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับ อ๋อดิ นี่ นี่ดิ แบบ หญ้าแล้วจับหรือให้กินหญ้าเนี่ยคือจับเลยนะ จับแหนบหอบไว้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสั่งเขาทำเองนะครับเป็น เขาชอบนะฮะชอบนะครับ อ่ะนี่ฮะไพออสของเรานะครับ ก็ยัง ปกติดีนะครับผมนี่ โอ้โหนะครับ หุ่นก็ลดลงมาบ้างอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับช้างตกมันก็อันตรายกับควานนะครับ ลำบากในการเก็บอึนะครับ ช้างก็ สงสารช้างด้วยนะครับเวลาเขาตกมันไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับที่ โอเคนะครับเราก็เนี่ยบรรยากาศที่ปาง บนกระท่อมของเราอ่ะคุณบานไปไหน
ไปบ้าน
ฮะไม่
ไปบ้านกินข้าว
คุณศึกเอ่อไปหาหมอยัง
ไปมาแล้วเพิ่งขึ้นมาเนี่ยกว่าจะถึงนี่ใช้เป็นชั่วโมงนะ
เหรออ่างั้นไปไปไปเราไปดูคุณศึกหน่อยนะครับอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปตัดหญ้า
คุยกับอ่า คุยกับบานหน่อยนะครับ
ต้องไปตัดหญ้าตรงพงมาให้เขาเก็บ
นี่ ออสออสอยู่นี่ก่อนนะ อ่ะนี่ออสเรา อยู่นี่ก่อนอ้าวนะครับวันนี้เราก็จะมาถามควานบานนะครับนี่ คุณศึกเรานะครับ ไม่สบายอีกแล้วอ่ะนี่ นี่ ดูครับ
เราก็จะมีอาการเดิมนะ
ปี กันเดิมเหรอ
การเดิมก็คือ ปวดท้อง
ท้องเสียเหรอ
ท้องเสีย
อ่ะสาเหตุท้องเสียเกิดจากอะไรบาน พอจะรู้ไหม
ส่วนมากก็จะเกิดจากหญ้าแต่คุณสึกเขา ก็มันเหมือนแบบเป็นปกติของเขาไปแล้ว แบบเราก็มันหายากนะ
อืม ช้างแบบนี้เนาะ
คือถ้าถ้าเป็นนานๆทีเป็นเนี่ยก็ก็พอจะทราบสาเหตุนะครับ
อันนี้เป็น
แต่นี่คือแบบมันก็เป็นแบบนี้เลยแบบก็ปกติก็ไปกินทุกวันนะก็ไปกินกล้วยกินแบบปกติ
เป็นบ่อย กินหญ้า อืม
กินหญ้าแบบเออก็อร่อย มาอีกวันก็
ถ่ายท้อง
ผ่าท้องเฉยเลยอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าแต่แต่รู้สึกว่าเหมือนจะอ่อนแรงเยอะเลยนะดู
ใช่ก็เพราะว่าถ้าถ่ายท้องคือเขาจะอ่อนแรงไงแต่นี่คือแบบรอบนี้เขาแบบ
อืม
จะหนักกว่าทุกครั้งนะครับดู
อืมเออสังเกตดูนะ
นะครับคือคือสังเกตที่หูเขาจะจะนิ่ง
นิ่งมากครับ
แล้วงวงเขาก็จะตกแล้ว
ตกละ หูก็ไม่แกว่ง หางไม่แกว่ง หูไม่สะบัด นี่แหละคือช้างป่วยเนาะ
อันนี้อ่าอาการมันจะประมาณแบบเหมือนเขาคล้ายๆแบบว่าเขาจะปวดท้อง
อืม
คือจะไม่อยากขยับจะไม่อยากไปไหนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมนี่นะครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้กว่าจะเดินลงไปถึงนู่นโอ้โหแบบ โอ้โหช้างคือถ้าเห็นนี่แบบโอ้โหอย่างแบบ เหมือนมันแบบผลักผลักแค่นี้เหมือนเหมือนจะล้มนะ
<laughs>
อ่า
อ่า เอ่อ
แบบเดินซกซักโซเซกว่าจะถึง
ข้อ คือข้อยังมีข้อดีอยู่นะครับ ท้องเสียคือ เขาท้องเสียนี่ดีกว่าท้องอืดเนาะช้างป่วยนี้ท้องอืดนี่จะอันตรายกว่า
อ่า มันไม่มีข้อดีนะครับมันไม่มีข้อดีอะไรเลย
เอ่อถ้าให้เลือกไงถ้าสองอย่างเนี้ย
ก็ไม่ดีทั้งสองอย่างนั่นแหละครับนะ
ก็ท้องเสียจะดี
เพียงแต่ว่ามันมันจะแตกต่างกันเฉยๆถ้าอย่างนี้ก็อาการก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่น่าเป็นห่วงก็น่าเป็นห่วง
<laughs> อืม อืม กินเกลือแร่ยังกินแล้วเหรอ
กินไปแล้ว
เกลือแร่ยาท้องเสียอะไรเงี้ย
ครับผมก็กินแล้ว
กิน
ก็โดนวันนี้โดนไปสองเข็ม
ดื่มน้ำไหมอ่ะ อ๋อฉีดยาด้วยเหรอ
ยา
อ๋อวันนี้คุณศึกเดินไปสองเข็มนะเมื่อกี้เราไม่ได้อยู่นะครับเมื่อกี้พา พาลูกชายไปเที่ยวนะครับผม
เมื่อกี้กำลังว่าเออให้ให้เขามาดูนะเพราะว่าเขาแบบไม่เดินไง เออแบบไม่อยากเดินแต่ดูแบบหน้าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้
อืมดู
คือไม่ได้ซึมนะ
นะ ดูเหมือนง่วงละ
อันนี้คือคือหน้าเขาจริงๆเขาไม่ผมว่ามันเขาเขาไม่ค่อยซึมแต่แต่เขาแบบเหมือนแบบ อ่าอ่าปวดอย่างเงี้ยปวดเมื่อยล้าอย่างเงี้ยแบบคือเขาล้าแต่เขาไม่ได้ซึมแบบ
ปวดนะน่าจะปวด
แบบ คือมันมันไม่เหมือนกันนะ
คือถ้าเวลาเขาปวดท้องช้างบางเชือกอาจจะนอนลุกนอนลุกนะนี่แสดงอาการถึงการปวดท้องอันนี้คุณศึกเรานี่
อืม อ่าใช่
ตามที่ดูนี่แสดงอาการถึงการอ่อนเพลียมากกว่านะครับ
อ่อนเพลีย
คือเขาไม่ได้ เจ็บท้อง
คือเขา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 ไม่ได้อยากเดิน
อ่อนเพลียคือท้องเสียแหละเนาะ
อืมใช่
คือหมดแรงอ่อนเพลีย
ก็ท้องเสียก็คือขี้ของเขาก็บ่งบอกได้ชัดอยู่แล้วบอกว่าเป็นน้ำหมดเลย
น้ำ เป็นน้ำหมดเลยเนาะ อ๋อขี้เป็นน้ำด้วยเนี่ยความบานเราเก็บแล้วนะแดดก็ส่องแล้วนะครับผม
วันนี้วันนี้เขายังไม่ได้ขี้มันเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาเพิ่งถ่ายท้องไป
ยังไม่ได้ขี้เหรอ อ๋อ
เขาเป็นเริ่มคือเราก็ต้องดูให้ว่าเขาขี้ไหม
วันนี้วันแรกเนาะที่เป็นเนาะวันแรก
ใช่วันแรก
วันแรกนะครับ
เมื่อวานเมื่อเมื่อวานก็ยังเป็นก้อนอยู่นะ
เมื่อวาน อ่าเมื่อวานเริ่มเริ่มเริ่มจากเมื่อวานแต่วันนี้คือเป็นหนักเลย
ใช่เพราะว่าเมื่อวานตอนเที่ยงเราไปอาบน้ำก็ยังเป็นก้อนอยู่
อืม ครับ
เรากลับมาก็ประมาณช่วงตอนเย็นนะ
ก็อาการก็น่าเป็นห่วงอยู่นิดเนาะ
อืมน่าเป็นห่วงเรา
แต่ก็ยังดีที่ว่าคุณศึกเรานี่เป็นบ่อย
คือพอถ้า
<laughs> เป็นบ่อยเดี๋ยวก็หาย
พอเขาเป็นบ่อยเราก็ไม่รู้สิมันก็กลายเป็นแบบว่าเราชินไปแล้วอย่างเงี้ย
เออเป็นปกติของเขาละ
แต่ถ้าเป็นนานๆทีนี่คือปกติแล้วช้างผ่าท้องครับ คือนานๆทีหนึ่งเขาจะเป็น เอ่อพอเป็นปุ๊บใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาเออเขาผ่าท้องอย่างเงี้ย
อืม
แต่อย่างเงี้ยคือเขาเป็นบ่อยมันก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามัน คือมันไม่ดีต่อเขาอะมันไม่ดีต่อสุขภาพเขา
อืม นี่ นะเป็นบ่อยนี่แก้ไม่แก้ไม่ถูกจุดเลยนะหมอขุนศึกเราเป็น
ใช่ใช่เพราะว่าแก้ไม่ถูกเพราะว่ามันถ้าเป็นหญ้าหญ้าหญ้าคุณศึกเขา
เป็นบ่อยครับเดือนเดือนหนึ่งก็เป็นครั้งหนึ่งเดือนต่อครั้งเลย
อ่าคุณศึกนี่เฉลี่ยแล้วเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งถ่ายท้องบ่อยนะครับ คุณหมอก็
เดือนเดือนที่แล้วก็เกิดจะเป็นเห็นไหมจำได้ไหมที่ที่ที่บอกว่าเองไปตัดหญ้ามานะคือคือ
อ่า
พอมากินหญ้าตรงโกปุ๊บคือมัน มันแบบว่ามันเหมือนจะเป็นแต่ไม่เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> หญ้าช้างเชือกอื่นก็กินหญ้าเหมือนขุนศึกนะครับแต่เชือกอื่นไม่เป็นเลย
เชือกอื่นเขาก็กินปกติ
อ่าอย่างแม่แป้นเราอย่างออสนะฮะไม่เคยเป็นนะตั้งแต่ขี่เข้ามาไม่เคยถ่ายท้องเลย
หรืออาจจะเกี่ยวสับปะรด เพราะช่วงนี้ช่วงนี้เขามีสับปะรดเยอะ
อ่าอาจจะกินสับปะรดเยอะเนาะ
เขาให้เป็นลูก สับปะรด
เพราะว่าขุนศึกเราไปต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
มันยังเขียวอยู่ไง คือไอเราก็ไม่ทราบนะว่าว่าสาเหตุมันเกิดจากไหนแต่แต่
เชือกอื่นก็กินเนาะแต่ไม่เป็นไร
ไอเชือกอื่นเขาก็กินหมดคือ
กินเหมือนขุนศึกเลย
พูดถึงว่าเชือกอื่นเขาก็กินนะ
อ่า
ไอสับปะรดเป็นลูกเป็นลูกสีเขียวๆอย่างเงี้ย
อ่า
แต่
ขุนศึกเรา
แต่ ถ้าถ้าผมให้ผมคิดนะผมคือคุณสึกเขาอ่ะเออ เขากินไม่ได้คือเขาเป็นแบบ คือเขาไม่ควรจะเขาไม่ควรจะกินเยอะแบบ
ระบบเขาไม่ดี อ่า
ไอ้ของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
คือท้องเขาไม่ดีระบบ
อ่าท้องท้องไม่ค่อยดี
ขับถ่ายเขาไม่ดีไม่เหมือนช้างเชือกอื่น
อย่างอย่างอย่างพี่น้องเขายังไม่ได้เป็นสักตัวเลยที่แบบ
อ่าที่เป็นรุ่นเดียวกัน
อ่ารุ่นเดียวกันคือที่บอกว่าป่วยนะไม่มี
ไม่มีขุนศึกเรานี่บ่อย
แต่แต่คุณซึกเนี่ยคือเราเห็นตั้งแต่เขาเกิดแล้วคือเขาแบบโอ้แบบ
เอ่อขุนศึกนี้ประวัติคือเหมือนแม่นะแม่เขาถ่ายท้องบ่อยเนาะ
อ่า
แม่เขาเนาะ
แม่เขาครับก่อนก่อนที่จะมีขุนศึกนะแม่เขาจะเป็นบ่อย
บ่อยเหมือนขุนศึกเลย
อ่าบ่อยบ่อยเหมือนขุนศึกเลยแบบ
ถ่ายท้องบ่อย
แต่ทีนี้เขาพอแม่เขา
มีขุนศึกละ
มีขุนศึกแล้วก็
ไม่ค่อยเป็นละ
ขุนศึกแม่เขาก็
เป็นอยู่แต่ไม่นั่นนะ
เหมือนเหมือนเป็นแบบเหมือนชื่ออื่นน่ะแบบนานๆปีละครั้งสองครั้งก็ปกติ
เอ่อแม่เขาก็ถ่ายท้องนะก่อนเดือนที่แล้วมั้งอ่าแม่วันเพ็ญเรา
อ่า อ่าใช่ใช่แม่เขาแต่แม่เขาไม่เป็นบ่อยกว่าเขาแต่แต่ทีนี้พอขุนศึกมาพูดคือ
ถ่ายท้องเหมือนกัน ครับ
<laughs> คือแบบแทบทุกเดือนนะ
<laughs> อ่า เดือนที่แล้วเกือบจะเป็นนะครับแต่ก็
อ่าเราเราอาเราอาจจะดูแบบเห็นไหมครับช้างในเวลาเขาป่วยคือเขาแบบ
หาย ซึมมากเลยดูซึม
เหมือนแบบว่าถ้าใครมาต่อยเขาเนี่ยแบบคือแบบเขาเขายอมแพ้เขายอมแพ้นะดู
ๆยอม <laughs>
คือแต่ถ้าเขาแบบไม่ป่วยนะ
โอ้โห
พลังมหาศาลนะ
ก็ ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับแต่ก็
อ่าน่าเป็นห่วงอยู่
ต้องเฝ้าก็เฝ้าดูอาการนะครับตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ขุนศึกเราก็ สู้นะลูกโอ้โหนะครับนี่เราก็งดไปกินสับปะรดแล้วเนาะกล้วยอ้อยอะไร
งดกิน
ไม่ให้กินละ
เราก็ตอนนี้ว่าจะไปหาตัดหญ้าตกกู
อืมหญ้าก็หญ้าพิเศษ
คืออันนี้คือเขาเขาทิ้งเยอะนะ แต่คือเขายังกินกว่าหญ้าหญ้าหญ้าพวกเนี้ย
อืม หญ้าเนเปีย อ่าอ่า
คือเราก็ต้องแบบว่า
หญ้าไม้กวาดนะครับ
บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยหญ้ามันยังไม่หมดอย่างเงี้ยคือคือเขากินเนี่ยเห็นไหม สังเกตดูว่าเขาเขาจะกินอยู่ คือแต่แต่เขาจะกินส่วนนิดนิดหน่อยนิดหน่อยแบบทีละนิดทีละนิดคือเราก็ต้องพยายามไปหาอย่างนี้มาให้เยอะ
นิดๆหน่อยๆอ่า
คืออย่างอย่างน้อยเขาก็ได้กินไง
อ่อนเพลียครับ
แต่ถ้าเราเอาเอาหญ้าไอ้หญ้าในเปียให้คือเขามากินอะไรสักอย่าง
กิน อืมเนี่ยหญ้าแถวนี้ไม่กินนะตัดให้ละ
คืออย่างน้อยมัน คือถ้าเราไปตัดหญ้าตรงโกงอย่างน้อยคือเขากินไง เขากินนิดหน่อยคือถ้าเราตัดเยอะๆใช่ไหมเขาก็แบบรวมกันก็ก็ยังดีกว่าเขาไม่มีกินนี้
อืม ขุนศึกนอนแล้วตอนนี้นะนอนยืนนอนคือช้างป่วยนี่เขาจะไม่นอนไม่ไม่นอนลงนะครับเขาจะยืนหลับนะครับ แม้กระทั่งช้างเด็กนะครับเพราะว่าเวลาเขานอนลงไปแล้วเขาจะอาจจะไม่มีแรงลุกขึ้นมานะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นช้างป่วยนะ ไม่ว่าช้างเด็กช้างใหญ่นะครับเวลาเขาป่วยเขาจะ ไม่นอนหลับนะครับเขาจะพยายามยืนหลับนะครับ
ถ้าเขานอนหลับนี่คืออาการหนักละ
เอออาการจะหนักแล้วนะคือเขาจะลุกไม่ได้แล้วนี่นะ
เขาเรียกว่าอาอาการทรุดเลย
<laughs> ครับนี่
คือขณะเขาเวลาเขาถ้าเขาหลับใช่ไหมคือเราก็ต้องพยายามไอ้อย่างน้อยก็ไอ้ยกเครนให้เขา
อ่า
คือให้เขายืนให้ได้
อืม อืมนะครับ
เพราะว่าถ้าเขาหลับลงแล้วคือเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะลุกได้คือมันมีน้อย
ยากมากครับเดี๋ยว
เพราะว่าแค่เอ่อขณะเขาไม่ได้ป่วยอะไรสักอย่างใช่ไหมคือเขาลุกเขายังต้องใช้แรงพยุงลุกอย่างเงี้ย
ใช่นะครับนี่
คือถ้าถ้าเขาป่วยเงี้ยนอนลงคืออันนั้นคือแย่แล้วคืออาการทรุดแล้ว
แย่ไม่มีแรงดันดันตัวเองแล้วเนาะ
อ่าอย่างเงี้ยคือคุณสึกเขาคือเขาก็กลัวของเขานะคือมันเป็นสัญชาตญาณของเขาอยู่แล้วคือเขาจะไม่นอนลงคือเขารู้ตัวของเขาไง
อ่า อ่า
ว่าถ้าเขานอนลงปุ๊บคือเขาอาจจะไม่มีแรงลุกอย่างเงี้ยคือเขาก็ อันนี้คือเขาก็ save ของตัวตัวของเขา อ่าถ้าถ้ามันหนักอีกหน่อยคือเขาก็จะพิงที่ต้นไม้อย่างเงี้ย
นี่นะครับผม
อ่าแต่ถ้าเขานอนลงนี่คือ แย่แล้ว
แย่แล้วนี่นะครับวันนี้เราก็มาดูอัปเดตอาการขุนศึกนะวันแรกนะครับก็จะอัปเดตต่อไปนะครับผมดูกันนะว่าขุนศึกเราจะหายปกติกี่วันกันแน่นะครับปกติก็ เคยเป็นนี่หายกี่วันนะสี่ห้าวันก็หายแล้วเนาะ
ประมาณห้าวัน
ห้าวันนะครับผมโดยเพราะว่าขุนศึกเราค่อนข้างที่จะเป็นบ่อยนะ
แต่รอบนี้
เป็นหนักหน่อยเนาะรอบนี้ดูซึมๆแบบ ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ
ดูหนักมัน คราวที่แล้วนี่คือเขาถ่ายท้องใช่ไหมแบบว่าเขาก็เดินไง
อืม เขายัง ก็ยังหูสะบัดเร็วอยู่
แบบว่าเวลาเราพาเขาไปนี่คือเขาก็ไป
อ่า
แต่วันนี้คือแบบ แกะแล้วไม่ไปคือแบบ คือเหมือนคนแบบพยายามจะเดินใช่ไหม
อ่า
แบบว่าเหมือนคนป่วยไงแบบ คือ แบบมันยกขามาขึ้นอย่างเงี้ยแบบคือโอ้โห
อ่า
อยู่ว่าเอ้ย ผมโทรเขาบอกเอ้ยมาดูที่นี่ไหมเราก็บอกเอ้ยมาค่อยๆมาก็ได้เออเราก็ค่อยๆลงไป
อ๋อ
ก็ไปถึงอยู่
ขุนศึกเราเป็นบ่อยนะครับ อ่าแต่ก็ ถือว่าวันนี้อาการหนักกว่ารอบที่แล้วนะครับผมนี่นะ
ครั้งนี้ครั้งนี้
อ่ะคุณศึกสู้ๆนะครับผมอ่าเป็นกำลังใจให้คุณศึกด้วยนะครับนี่ออกควานบานนะ ก็ตอนนี้ก็ดูอาการนะครับ ก็ให้กินยา ฉีดยาแล้วก็เกลือแร่ไปแล้วนะครับ อาจจะต้องเกลือแร่อีกนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะไปหาหมออีกรอบนึงเนาะ นะคุณบานเนาะ
เกลือได้สามเวลาแล้วก็
อ๋อเกลือแร่สามเวลา
ก็ คอย ให้ คอยรายงานเหมือนกับเราก็รายงานแบบ เป็นระยะระยะ
อ๋อ
อาการดู แบบบอกอาการให้หมอเขาทราบ
อืมนี่นะครับผม คุณศึกเราก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้คุณศึกด้วยนะครับโอเคนะครับ
คือตอนนี้คืออยากอยากให้อยากให้เขาขี้
อ่า อ๋อยังไม่ได้ขี้เนาะ
ยังไม่ได้ขี้มัน
โอ้โหอยู่นิ่งมากครับ
คือถ้าเขาขี้เนี่ยคืออยากให้มันเป็นน้ำก็ได้อย่างน้อยก็คือว่าเขาได้ขับถ่ายไงเราก็จะได้รู้ว่าเออเขาขับถ่าย เพราะว่าเมื่อวานคือเขา ไอ้ขี้ที่เขาขับถ่ายนั้นมันเป็นของเมื่อวานไง
อ่า
แต่ของเมื่อคืนกับวันนี้ยังไม่มีเพราะว่าเขา
อ๋อ
ยังไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้เราก็ยังไม่ทราบไงคือเราก็เป็นห่วงตรงนี้
โอ้โหลูกชายคุณบาทวันนี้ นะ หวังว่าอีกสองสามชั่วโมงอาจจะดีกว่านี้นะคุณศึกนะ นี่ครับเป็นกำลังใจให้คุณศึกนะครับกับควานบานด้วยนะครับผม วันนี้ก็คุณศึกเราก็เป็น ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับนี่ นี่ฮะ ยืนนิ่งเลยนะครับนิ่งเลย อ่ะนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราก็จะเรียกอาการคุณศึกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณศึกจะหายนะครับผม นี่นะเราก็เห็นคุณศึกแล้วก็ อดสงสารไม่ได้นะครับ เด็กน้อยของเราช่างเป็นช้าง ขี้ป่วยป่วยบ่อยมากนะครับ ไม่มีช้างเชือกไหนที่ปางเรา เชือกเดียวนี่แหละครับคุณศึกเรานะครับรูปร่างนี่ก็ ดูแข็งแรงนะครับแต่ในนี้อ่อนมาก
ถ้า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 เขาไม่ป่วยนะเขา คือเอาถ้าเอาเขาไปเทียบกับรุ่นน้องรุ่นน้องเขาแบบรุ่นเดียวกันนะเขา อ่าดูตัวใหญ่ดูดูแบบ
อันนี้เราว่าได้ได้ยินแม่เขามานะ
อ่า แต่คือนั่นแหละคือเขาอาจจะได้ยินแม่ของเขามาอันนี้ส่วนส่วนนี้อันนี้คือความ
แม่เขา ครับแม่ก็มีประวัติเหมือนกันนะครับป่วยบ่อย
อ่าความคิดเห็นของเราคือ นั่นแหละเขาน่าจะได้แบบยีนของแม่เขามา
ป่วยบ่อยอืม
แล้วก็ ยีนพ่อเพราะว่าพ่อเขาเป็นตัวผู้
<laughs> คือก็ไม่ได้ เอ่อร่างกายนี่ไม่ได้ของได้หน้าตาพ่อเนาะแต่
อ่า
ยีนอะไรเนี่ยอาจจะได้แม่
นี่นิสัยของเขาเนี่ยเขาจะเหมือนแม่เขา
นิสัยมันแม่หมดเลยนะครับ
อ่า
โอเคนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่คุณศึกเราก็ ก็น่าสงสารอยู่นะครับผมนะเราก็
เวลาเขาป่วยแล้วเราก็เป็นห่วงเขาไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วง
มีเกลือแร่ ใช่ ควานนี้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับก็
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเราก็คือก็เหมือน
เหมือนเด็กป่วยอะเนาะ
อ่าใช่ใช่
ช้างนี่ยิ่งไม่ร้องเลยนะครับ ป่วยเวลาป่วยยืนนิ่งเลย
เวลาเขาป่วยเขาจะเก็บ เก็บไว้
อืม
เราไปเล่นคือถ้าเราไปเล่นเขาได้ แต่ถ้าคนอื่นแบบไปเล่นเขาเขาเขา
หงุดหงิดนะ
อ่าเขาจะงุนหงิดเหมือนเขาป่วยอ่ะ
มาเล่นอีก
ก็ไปเล่นเมืองเขาแล้วมองเขาไปรู้ <laughs> ไม่ทุก
ระวังตูดอะไร
อ่าคือคือเขารำคาญแบบคือเขาปวดไง
โมโหเลย อ่า โอเคนะครับงั้นฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยครับ จะอัปเดตขุนศึกไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้สังมัดแม่คุณ นะร่างหูมาให้ดู